ดาถึงงานแต่งเราแล้วนะเจ้าบ่าวรออยู่ เดี๋ยวพี่พาไปนะ
ค่ะ ดาตื่นเต้นไม่ไหวแล้วค่ะพี่หลิว มือดาเย็นไปหมดแล้วค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นนะเดี๋ยวพี่พาไป
ค่ะ
ค่อยๆเดินนะ ทางนี้จ้ะ ยืนตรงนี้เลยนะดา
ค่ะ
นี่พี่หลิว ทำไมพี่หลิวถึงให้ดาแต่งชุดแบบนี้เนี่ย
นี่มันอะไรกันคะพี่หลิว ทำไมพี่หลิวถึงให้ดาใส่ชุดแบบนี้ในงานแต่งของดาล่ะคะ ดาไม่เข้าใจพี่เลย พี่ต้องการพังงานแต่งใช่ไหมคะ
ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าพี่หลิวจะมาทำลายงานแต่งงานของผม แล้วผมก็ผิดหวังในตัวพี่มาก ต่อไปเนี่ยพี่กับผมเราอย่ายุ่งกันอีก
พร้อม ฟังนะ พี่ไม่คิดที่จะทำลายเราเลย แต่ผู้หญิงคนนี้ต่างหากล่ะ ที่ไม่เหมาะสมมาแต่งงานกับพร้อม
พี่หลิวอย่ามาแก้ตัวเลยครับ ผมไม่อยากฟัง
พี่ไม่ชอบดา ทำไมพี่ไม่บอกดาตรงๆล่ะคะ ทำไมต้องมาแกล้งดาให้อับอายขายขี้หน้าคนอื่นเขาด้วย
อย่าว่าผมไล่เลยนะครับพี่หลิว เชิญพี่หลิวออกไปจากงานแต่งงานของผมด้วย
พร้อม พร้อมต้องฟังพี่นะ ใจจริงที่พี่อดหลับอดนอนเพื่อเย็บชุดนี้ให้ดาน่ะ
ขอบคุณพี่หลิวมากเลยนะคะ ดาดีใจจนพูดไม่ออกแล้วจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าไม่ต้องเกรงใจ อ๋องั้นเอาเป็นว่าพี่กลับก่อนละกัน เดี๋ยววันงานเจอกันที่งานเลยเนาะ
ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
จ้าสวยจริงๆนะเนี่ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวยมาก สวยสวย
เอาเสื้ออะไรมาให้ฉันใส่เนี่ย
<laughs>
เนื้อผ้าก็ไม่ดี ไร้คุณภาพ เย็บเองเหรอเนี่ย ถ้าฉันใส่ไปงานแต่งของฉันแล้วก็รับรองอายคนทั้งงานแน่เลย ไปไกลนะ ฉันไม่ใส่เสื้อผ้าของแกหรอก ร้อนอารมณ์เสีย พี่หลิวคะ คือดามีข่าวร้ายจะบอกอะค่ะ ดาไม่ได้ตั้งใจนะคะ
เกิดอะไรขึ้นนะดา ใจเย็นๆก่อน ค่อยๆเล่านะ
คือดาให้ช่างเอาเสื้อผ้าที่พี่หลิวให้ดาไปให้ไปเย็บเพิ่มเติมแต่ช่างดันเอาไปทิ้งอะค่ะ
อ้าว งั้นเหรอ เอ๊ะ ถ้าจะให้พี่เย็บผ้าตอนเนี้ย มันคงไม่ทันงานแน่ๆ
ดาชอบชุดที่พี่หลิวเอาไปให้มากๆเลยนะคะมันสวยมากๆด้วยแต่ดาไม่มีทางเลือก งั้นเดี๋ยวดาไปขอตังค์พร้อมแล้วก็ไปซื้อเสื้อใหม่กันนะคะ
อ๋อ ก็ได้จ้ะ งั้นเอาอย่างนี้ไม่ดา เดี๋ยวพี่อะเป็นคนเลือกชุดให้ดาเอง เพราะว่าพี่อะถนัดเรื่องผ้า
ค่ะ งั้น ดาขอร้านนี้นะคะ ร้านนี้เนี่ยมีชุดราตรีที่สวยมากๆแล้วดาขอเสื้อตัวนี้นะคะ
อ๋อ ชุดนี้เหรอจ๊ะ ได้เลยจ้าดา ไว้ใจพี่ได้เลย
ขอบคุณพี่หลิวมากๆเลยนะคะทำไมพี่หลิวดีกับดาจังเลยคะ
ก็เพราะว่าดา เป็นน้องสะใภ้ของพี่ไง จะไม่ให้พี่รักดาได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ใจเย็นๆ
ค่ะ เมื่อไหร่พี่หลิวจะมาเนี่ยชักช้าลีลาจริงๆเลย ชุดก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
ชุดเจ้าสาวมาแล้วจ้า
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่หลิวพี่หลิวมาได้ทันเวลาพอดีเลย
จ้า ไม่เป็นไรเลยจ้า เพื่อเจ้าสาวคนสวยของพี่อ่ะ พี่มาทันเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
ดา คือพี่ว่า พี่จะปิดตาของดาไว้ และพี่จะใส่ชุดนี้ให้ดา ดาจะได้เซอร์ไพรส์ไงกับชุดที่พี่เลือกมาให้ รับรองเลยนะดา ว่าดาจะไม่มีวันลืมเลย
แล้วถ้าดาปิดตาเครื่องสำอางดาก็เลอะหมดเลยสิคะ
ดาไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะระวังให้ดีที่สุดเลย
ก็ได้ค่ะ รีบเลยนะคะ ดาตื่นเต้นจะแย่แล้ว
จ้ะ เริ่มเลยนะดา
ค่ะ
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละพร้อม ผู้หญิงคนนี้ เข้ามาหาเราเพราะต้องการเงินและต้องการสิ่งที่เขาอยากได้ ตอนนี้ เราก็ให้เขามามากพอแล้ว
พี่โกหก พี่ต้องการมาพังงานแต่งงานของดา แล้วก็แกล้งดาใช่ไหมคะ
โกหกงั้นเหรอ ฉันมีหลักฐาน พร้อม ลองดูแล้วกัน
พี่ตั้งใจทำมาให้ดาเลยนะ ถ้าฉันใส่เสื้อตัวเนี้ยไปในชุดแต่งงานของฉันแล้วก็ ฉันก็อายคนในงานแย่เลยสิ ใครจะไปบ้าใส่ ฉันจะได้มีข้ออ้างในการใส่เสื้อผ้าสีสวยไปในงานแต่งงานของฉันเอง <laughs> ฉันไม่มีวันใส่เสื้อเน่าๆเนี่ย
น้องชายฉันจะต้องรู้ ถึงความเร็วของมัน
ไปในงานแต่งงานของฉันเด็ดขาด แล้วอีกอย่างฉันก็ต้องเด่นที่สุด ในงานแต่งงานของฉัน แล้วก็จะสวยที่สุดในงานแต่งของฉันอีก ลาก่อนนะ เศษผ้าเน่าๆ <laughs> สะใจจังเลย
หลักฐานชัดขนาดเนี้ยคุณจะแก้ตัวอะไรอีก ผมสงสารพี่หลิวมากนะเขาทำดีกับคุณทุกอย่างแต่คุณกลับทำแบบนี้ใส่เขา คุณรู้ไหมพี่หลิวมองคุณเป็นน้องสาวเขาเลยทำชุดนี้ให้กับคุณ เขายอมเจ็บมือ ยอมนอนดึกเพื่อชุดแต่งงานของคุณ
แต่ฉันรักคุณนะคะ
ไม่คุณไม่ได้รักผมคุณรักตัวเองต่างหาก แล้วผมจะไม่ยอมแต่งงานกับผู้หญิงที่มันดูถูกพี่สาวผมหรอก ผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มางานแต่งงานของผม แล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ต้องยกเลิกงานแต่งงาน ไปครับพี่หลิวไปกันเถอะ
ไม่นะฉันไม่ยอม
ถ้าคุณไม่ยอมงั้นก็แต่งงานคนเดียวแล้วกัน
ไม่นะพร้อมคุณกลับมาเดี๋ยวนี้นะฉันรักคุณกลับมาก่อน